เราเริ่มกันที่ภัยใกล้ตัวนะครับหลังเกิดอุบัติเหตุทางเลื่อนในสนามบินดอนเมืองครับ
กรณีผู้โดยสารหญิงอายุ 57 ปี ประสบอุบัติเหตุขาติดที่ทางเลื่อนจนขาขาดตั้งแต่บริเวณหัวเข่า เหตุเกิดเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ ตอนประมาณ 8:27 นาทีผู้อำนวยการท่าอากาศยานดอนเมืองระบุว่าตั้งแต่เกิดเหตุมีทีมแพทย์นำผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดชกรมแพทย์ทหารอากาศ แต่ล่าสุดย้ายผู้บาดเจ็บไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์สุขุมวิทโดยจะดูแลผู้โดยสารให้ดีที่สุดจะรับผิดชอบดูแลเรื่องค่ารักษาและค่าชดเชยนะคะ และบอกว่าทุกคนเสียใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นอย่างยิ่งค่ะ
ระหว่างการแถลงข่าวครับผู้สื่อข่าวเนี่ยตั้งข้อสังเกตถึงภาพอุบัติเหตุที่เผยแพร่ออกมานะครับจะเห็นช่วงแถบสีเหลืองๆเนี่ยครับเรียกว่า Declare Major นะครับหักอยู่ในบางช่วง ผู้สื่อข่าวก็เลยถามว่าจะมีผลกับอุบัติเหตุในครั้งนี้หรือไม่ ด้านผู้อำนวยการท่าอากาศยานดอนเมืองชี้แจงครับว่า ถ้าดูจากภาพ CCTV เป็นภาพระยะไกลพบว่ามีล้อกระเป๋าอยู่ใต้สายพานแล้วก็ซี่หวี2ล้อ สาเหตุของอุบัติเหตุนั้นยังไม่สรุปครับว่าผู้โดยสารสะดุดหรือเกิดจากอุปกรณ์ที่ผ่านมาหากซี่หวีหักเกิน2ซี่และเป็นซี่ที่อยู่ติดกันจะมีการเปลี่ยนทันทีทั้งนี้จะตั้งกรรมการสืบสวนหาข้อเท็จจริงและเชิญวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์หรือว่าวสท.ร่วมตรวจสอบด้วยเพื่อให้ได้ข้อเท็จจริงเป็นที่ประจักษ์และเรียกความเชื่อมั่นการใช้งานครับ
ที่ตรวจสภาพมาเนี่ยไม่มีนะครับไม่มีสะดุดตัวอุปกรณ์เนี่ยจะไม่มีสะดุดเลยนะครับแต่อันนี้ผมขอหาสาเหตุอาจจะเป็นมีความเป็นไปได้ว่าการออกแบบหรือการอะไรที่เป็นตัวหวีตัวสุดท้ายเนี่ย มัน ตัวมันจะถึงแล้วเนี่ยมันมีความเปราะบางหรือมันทนถาวรหรือมีไว้เพื่อ safety ยังไงนะครับแล้วเรามี auto safety switch เนี่ยมันจะทำงานอัตโนมัติเองเนี่ย ตอนนี้ทำไมถึงทำงานล่าช้าหรือไม่ทำงานอันนี้เดี๋ยวขอหาสาเหตุข้อเท็จจริงก่อนนะครับ
นายชยาสิทธิ์บำรุงสวัสดิ์ผู้อำนวยการฝ่ายไฟฟ้าและเครื่องกลของท่าอากาศยานดอนเมืองบอกว่าปกติอุปกรณ์ safety จะอยู่ด้านข้างค่ะแต่ว่าส่วนที่เป็นซี่พื้นทางเลื่อนจะมีตัววัดความตึงแต่ถ้าเกิดการสะดุดขึ้นมาเซ็นเซอร์จะตรวจจับแล้วก็หยุดทางเลื่อนทันทีแต่กรณีที่มีการกระแทกอาจจะทำให้เซ็นเซอร์ไม่ทำงานได้หรือไม่ก็ต้องตรวจสอบให้ชัดเจนอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับทางเลื่อนที่เกิดเหตุเป็นของบริษัทสยามฮิตาชิเอลิเวเตอร์จำกัดซึ่งเป็นตัวแทนจำหน่ายของบริษัทฮิตาชิประเทศญี่ปุ่น ในท่าอากาศยานดอนเมืองจะมีทางเลื่อนทั้งหมด 20 ตัว ตอนนี้สั่งให้หยุดใช้งานไปก่อนทั้งหมด จนกว่าจะตรวจสอบพบสาเหตุที่แน่ชัดนะคะ บริษัทยืนยันว่าอะไหล่ไม่มีปัญหาอะไรใช้งานได้นานมีความปลอดภัย และมีการตรวจตามวงรอบการตรวจสอบ โดยท่าอากาศยานมีแผนจะเปลี่ยนทางเลื่อนทั้งหมดในปี 2568 อยู่แล้ว อยู่ระหว่างการจัดของงบประมาณค่ะ
ผู้เชี่ยวชาญด้านวิศวกรรมเครื่องกลตั้งข้อสังเกตนะครับไม่ว่าจะเป็นบันไดเลื่อนหรือว่าทางเลื่อนที่อยู่ในสนามบินอยู่ในห้างสรรพสินค้ามันมีจุดอ่อนครับดังนั้นเราต้องระวังแต่อย่าตระหนกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น มาดูลักษณะทางกายภาพของทางเลื่อนกันก่อนนะครับจุดอ่อนเนี่ยเรียกว่า landing zone ครับหรือว่า touch zone จุดนี้เนี่ยอยู่ต้นทางแล้วก็ปลายทางของทางเลื่อนนะครับสังเกตครับท่านผู้ชมเราจะเห็น แผ่นปิดตรงนั้นเรียกว่า floor plate นะครับซึ่งเพลทจะมีแผ่น landing zone อยู่ 3-4 แผ่นด้วยกันดูจากภาพ ลองดูภาพตัดขวางครับช่วงที่เขียนว่า variable speed zone จุดนี้เป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างเพลทแล้วก็ทางเลื่อนเราไฮไลท์เป็นสีเหลืองจุดนี้จะเห็นจุดอ่อนทางเลื่อนหรือว่า landing zone นะครับก็คือบริเวณที่เพลทเชื่อมต่อกับทางเลื่อนครับซึ่งถ้าเลยจุดนี้ไปอีกนิดนึงมันก็จะมีช่องว่างอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นในกราฟิกครับ
ผู้เชี่ยวชาญด้านวิศวกรรมเครื่องกลระบุนะคะว่าจุดนี้เป็นจุดที่พบอุบัติเหตุบ่อยที่สุด เพราะว่าเป็นจุดที่ทางเลื่อนมากระแทกจะเกิดการเสียดสี แล้วก็เสี่ยงที่จะชำรุดได้ค่ะ
จุดนี้เป็นจุดเดียวที่บันไดเลื่อนเนี่ย น่าจะเกิดขึ้นบ่อยพอๆกับลิฟต์ค้างเลยนะ เพราะว่ามันเป็นจุดที่เปลี่ยนความเร็วจาก 30 เมตรต่อนาทีของระบบบันไดเลื่อนเนี่ยมาเป็นศูนย์นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้มันจะเกิดการเสียดสี เกิดการกระแทกขึ้น รวมทั้งการสึกหรอนะครับ ก็จะเกิดขึ้นบริเวณนี้มากกว่าปกติ
และอีกจุดหนึ่งที่ต้องระวังนะคะคุณผู้ชมคือจุดที่ทางเลื่อนไปเชื่อมกับเพลทจะมีช่องว่างที่อาจจะเป็นอันตราย จุดนี้เรียกว่า declare major ซึ่งจะเป็นแถบสีเหลือง จะกำหนดช่องว่างเอาไว้ไม่เกิน 4 มิลลิเมตรเช่นเดียวกับขอบด้านข้าง จะมีช่องว่างไม่เกิน 4 มิลลิเมตรเพื่อป้องกันวัตถุเข้าไป ยกตัวอย่างวัตถุที่มีขนาดใหญ่กว่าเหรียญ10 บาทจะเข้าไปไม่ได้เลย แต่ถ้าเป็นชายกระโปรงหรือว่ารองเท้าแตะนั่นอาจจะเล็ก แล้วก็เล็ดรอดเข้าไปได้ค่ะ
ท่านผู้ชมครับนี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับที่มีอุบัติเหตุที่สนามบินดอนเมืองครั้งล่าสุดก็คือเมื่อปี 2562 ตอนนั้นเคยมีผู้โดยสารถูกทางเลื่อนเนี่ยดูดรองเท้าเข้าไปครับไม่สามารถยกเท้าออกมาได้สุดท้ายผู้โดยสารคนนี้ตัดสินใจครับถอดรองเท้าให้มันดูดรองเท้าเข้าไป ซึ่งสภาพรองเท้าที่เนี่ยฮะเอาออกมาได้เนี่ยก็ยับเยินพอสมควรครับ
การจัดอันดับเว็บไซต์ทางการเดินทางสนามบินดอนเมืองติดอันดับ 26 จากทั้งหมด 29 สนามบินที่อันตรายที่สุดในโลกนะคะ เพราะว่าด้วยปัญหาทำเลที่ตั้งด้วย เนื่องจากรันเวย์ถูกขนาบด้วยสนามกอล์ฟและการบินพลเรือนไทยยังเคยถูกติดธงแดงเรื่องมาตรฐานความปลอดภัยจาก ICAO ด้วยค่ะ